สวัสดีแฟนๆ CHEMDELIVERY ทุกคนครับ วันนี้นำโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของสมดุลเคมีมาฝากทุกคนครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า โจทย์ข้อนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ของค่า K ครับ โจทย์ถามว่ากำหนดค่าคงที่สมดุลของสารปฏิกิริยาให้ดังต่อไปนี้ครับ ถามว่าค่าคงที่สมดุลที่อุณหภูมิ 1,000 องศาเคลวินของปฏิกิริยาของแก๊ส A ทำปฏิกิริยากับแก๊ส B ครับ เกิดสมดุลแล้วกลายไปเป็นแก๊ส AB มีค่าเท่าใดครับ การทำโจทย์ข้อนี้เนี่ยจะต้องเข้าใจความสัมพันธ์ก่อนครับ การเอาสมการมาบวกกัน เอาค่า K มาคูณกัน การนำสมการมาลบกัน เอาค่า K มาหารกัน การกลับสมการต้องกลับค่า K จากเศษเป็นส่วนครับ หรือถ้าเราเอาตัวเลขอะไรเข้าไปคูณในสมการนะครับ เราจะต้องเอาค่า K นั้นยกกำลังด้วยตัวเลขที่เราคูณเข้าไปครับ เนื่องจาก A อยู่ในสารตั้งต้น มันน่าจะมาจากสาร A ที่มาจาก A ในสมการที่ 1 ครับ และ B ในสารตั้งต้น น่าจะมาจาก B ที่อยู่ในสมการที่ 2 ครับ ส่วน AB ครับ น่าจะมาจากสมการที่ 3 ครับ แสดงว่า A และ B ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อยู่ในสมการที่ 1 และ 2 กลับมาเป็นสารตั้งต้น แบบนี้หมายความว่าเกิดการกลับสมการที่ 1 และสมการที่ 2 ครับ และอีกอย่างจำนวนโมลเดิมทีมันเป็น 2 ทั้งหน้า A และหน้า B แต่สุดท้ายแล้วเลข 2 มันหายไป อันดับแรกครับ เราต้องกลับสมการที่ 1 ครับ เราจะได้เป็น 2a นะครับ เกิดสมดุลแล้วกลายไปเป็น a ห้อยด้วย 2 เราให้สมการนี้ว่าเป็นสมการที่ 4 นะครับ จากนั้นเราต้องกลับสมการที่2ด้วยครับ กลับสมการที่ 2 แล้วเราจะได้เป็น 2b ครับ เกิดสมดุลแล้วกลายไปเป็น b ห้อยด้วย 2 ครับ เราให้สมการนี้หมายว่าเป็นสมการที่ 5 ครับ จากนั้นครับเราจะรวมเอาสมการที่ 3 4 และ 5 มารวมกัน การรวมสมการครับ ให้เราเอาสารตั้งต้นมารวมกันไว้ฝั่งเดียวกัน สารผลิตภัณฑ์เอามารวมไว้ฝั่งเดียวกัน ได้ดังนี้ครับ เมื่อเรารวมสมการแล้วจะได้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราเช็คว่าทั้งสองข้างของสมการมีสิ่งใดที่เหมือนกัน ถ้ามีให้เราสามารถตัดมันไปได้ครับ เช่นสองข้างนี้มี a ห้อย2 a ห้อย2ตัดได้ b ห้อย2 b ห้อย2ตัดกันได้ครับ หลังจากนั้นครับเราให้สมการที่เกิดขึ้นมานี้เป็นสมการที่ 6 ขึ้นมานะครับ และเราพบว่าสัดส่วนของจำนวนโมลคือ 2 ต่อ 2 และต่อ 2 นะครับ ดังนั้นเราสามารถกำจัด 2 ตัวนี้ เพราะโจทย์สิ่งที่เราต้องการคือ 1 ต่อ 1 และต่อ 1 ครับ ดังนั้น 2 ตัวนี้ต้องถูกกำจัดไป การจะกำจัด 2 ตัวนี้ไปได้ เราจะเป็นจะต้องคูณเศษ1ส่วน2เข้าไปครับ ดังนั้นเราจะเอาสมการที่ 6 ครับ คูณด้วยเศษ1ส่วน2ครับ ซึ่งสมการสุดท้ายตรงนี้จะตรงกับสมการสิ่งที่โจทย์ถามพอดี ดังนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ ค่า k ใหม่ครับ ค่า k ที่เราเอามาบวกกันคือค่า k จากสมการที่ 3 4 และ 5 ครับ การเอาสมการที่ 3 4 และ 5 มารวมกันให้เอาค่า k มาคูณกัน โดยสมการที่ 4 ครับ มันเกิดมาจากสมการที่ 1 ถูกกลับใช่ไหมครับ ดังนั้น k4 จะต้องเป็นเศษ1ส่วน k1 ครับ k5 ครับ จะต้องเป็นเศษ1ส่วน k2 ครับดังนั้นแล้วครับเราบอกว่าเอาสมการที่ 3 4 5 มารวมกันต้องเกิดจาก k3 คูณด้วย k4 คูณด้วย k5 ครับหรือจะเท่ากับ k3 ส่วนด้วยอะไรครับ k1 คูณด้วย k2 ครับหลังจากนั้นแล้วครับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือหลังจากที่เราได้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราได้เป็นสมการที่ 6 มาเราทำอะไรกับสมการที่ 6 ครับเราคูณ1ส่วน2เข้าไปตัวเลขที่เราคูณเข้าไปเราจะต้องเอาตัวเลขที่เราคูณเข้าไปนั้นไปยกกำลังของค่า k นะครับดังนั้นแล้วทั้งหมดต้องยกกำลังด้วย1ส่วน2ครับยกกำลังด้วย1ส่วน2ครับเราแทนค่าเข้าไปครับค่า k3 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยโจทย์กำหนดให้อยู่ที่ 0.05 ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ5คูณ10ยกกำลังลบ2ครับ K1 โจทย์กำหนดให้อยู่ที่5คูณ10กำลังลบ3ครับส่วนด้วย K2 อยู่ที่1คูณ10ยกกำลังลบอะไรเอ่ยลบ3ครับทั้งหมดนี้ครับต้องยกกำลังด้วย1ส่วน2ครับในวงเล็บที่ใหญ่ที่สุดนะครับตรงนี้ค่าที่ออกมาแล้วจะอยู่ที่1คูณ10ยกกำลัง4ครับทั้งหมดยกกำลังด้วย1ส่วน2คูณกระจาย1ส่วน2เข้าไปที่4ครับดังนั้นแล้วคำตอบสุดท้ายจะอยู่ที่1คูณ10ยกกำลัง2ครับนี่คือคำตอบสุดท้ายของข้อนี้นะครับซึ่งตรงกับ choice ข้อที่2ครับดังนั้นแล้วข้อนี้นะครับถามหาว่าค่าคงที่สมดุลที่อุณหภูมิ 1,000 เคลวินตรงกับ choice ข้อที่2คือ1คูณ10ยกกำลัง2นั่นเองครับ